ผลงาน 1 ชั่วโมงผ่านไป เกือบใจขาด ซ่าวผักตบมา พวกหญ้ามันนี่ก็อยู่มา นี่ ผักตบที่ได้ ได้สันคู่หนึ่ง ต้องดึงขึ้นทางใหม่ มันสูงเหรอ มันสิไหลลงนาเพิ่น โอ้ย จักผักตบจักหญ้าแล้ว บันไดพาดคือว่าละ พาดลงไปมันก็ไปได้อีกเมตร 2 เมตร ขึ้นพาดถึงคันแทเลย พาดมันไปสลับพาดใส่หญ้า มันก็กว้างออกไป นั่น มันอยู่มา ผักตบอยู่ฝั่งนี้ได้หมดล่ะ เดี๋ยวอยู่ฝั่งนั้นกับหญ้า คันมันดึงขึ้นมาได้สันหนึ่งเกือบเคิ่งหนึ่งคือกันละ คันดึงขึ้นถึงสันนั้นได้อีกก็เคิ่งหนึ่งพอดี <laughs> มีแต่คิดวาดหวังเอาไว้ก่อน แต่ว่าเฮ็ดหยุดไปเป็นเดือน เฮ็ดทีหนึ่ง มันดึงขึ้นไปทางนั้นอีก มันก็แล้วแต่จังหวะเนาะ งานอย่างอื่นก็มีเฮ็ดอยู่ นี่ ตัวนี้เด้อ สิไปพาดฝั่งนั้น เอามาใส่นี่ เอา เดี๋ยวอีกยกหนึ่ง ค่ำขึ้นละบัดนี้นี่ มันได้กว้างก็ได้นะ มันเหยียบอันนี้เอาขึ้นมาพาดนี่ ได้อีกยกหนึ่งนี่ พาดกั้นน้ำหม่องนี่ พอเขาดึงมามันก็สิไหลมา ไหลมานำกัน ผักตบนี่คันเอาขึ้นได้หมดปุ๊บนี่ หญ้าพวกนี้ก็แผ่เต็มตาคือเอาผักตบนิดหน่อย <laughs> ผักตบนิดหน่อย โอ้ย เอาขึ้นมาพาดใส่ตัวนี้อีกโยะหนึ่งเนาะ เพราะบ่ให้น้ำมันไหลมาหากัน แห้งเกินไปนะครับ มันหัว มันก็เริ่มหัวอยู่มุมนั้นอยู่ มื้อนี้ก็ว่าสิขุด กดลงหม่องมุมนั้นละ เมื่อยก่อน เอาเฉพาะตัวนี้กับอัดคันแทสองเคส สำหรับมื้อนี้ ค่ำแล้วพอ เมื่อยแล้ว มืดพอดี เอา บ่ได้ไปเฮ็ดอย่างอื่น มื้ออื่นค่อยเฮ็ดอย่างอื่น ค่อยเว้นตัวนี้ไว้ แต่ละงานพอกินข้าวแซ่บนอนหลับ โอ้ หนักหนาอยู่เด้อ สำหรับผู้เฒ่า แต่ว่าเฒ่าบ่แม่นเฒ่าฮอดสูงอายุดอก เฒ่า 50 กว่าหนึ่ง สวัสดีครับ